น่ะ อันนี้พี่นอนกันมาเต็มอิ่มแล้วเหรอ ในเกมอะ
ในชีวิตจริงก็เป็น
ไม่อิ่มฮะ ยังไม่อิ่ม
ฝนตก ฝนตก
เรียบร้อย
อืมพี่ถอยหลังเหรอ ทำไมพี่ไม่ได้เดินหน้า
ฝนตกนะจ๊ะ ฝนตกยังเอ่ย
ฝนตกแล้วนะพี่ในเกม ชีวิตจริงก็ใกล้แล้วพี่
อืม
เออวันนี้ครึมๆอยู่
พายุเข้าอ่ะวันนี้
อันนี้เนี่ยพายุเข้าในเกมนะ
อ๋อ
เดี๋ยวตกแรงเลยอะ
เออแต่ถ้าเราปิด GPS เราก็จะไม่เห็นไอ้นี่นะไม่เห็นความเร็วที่มันกำหนด
เออ
User ชีวิต
ใช่
นี่พี่
จริงเหมือนฝนจะตกเลย
อ้าว
ต้องดูในรถอ่ะในเข็มในรถ
ใช่ใช่ดูในรถมันจะมี
ในรถ มันมีบอกอยู่นะมันมีจอเล็กๆบอกอยู่พี่
บอก มี ใช่มีใช่พี่ต้องดูในนั้น
ไม่แต่มันไม่ได้บอกความเร็วของกำหนดไหมอ่ะ
มีบอกพี่นี่ไง45เนี่ย
มันบอก
มีบอกได้วยเหรอ
กำเร็ว
ไม่เป็นบางรุ่นลองกดตัว
บอก
I ดูอ่ะมันจะมีบอกอยู่
ใช่ใช่ใช่
อู้นี่ไง
รุ่นนี้มันมีเปล่าวะ
ขวา
ความ
รุ่นเราอะ
ชิดขวานะครับ
เร็วน้ำมัน
มีคุณวิทย์
พีวิทย์พีวิทย์ชิดขวานะพี่
เหรอ เอาชิดขวา
จะเข้ายังไงได้
รุ่นเรามีกดตัว
พี่ มายังไง
I อ่ะมันจะมีบอกความเร็วบอกอะไรอยู่
พี่เกี่ยวแล้ว
อู้เจ๋งบอกน้ำมันเจ๋งแจ๋ว
User พี่ขับรุ่นอะไรครับ
ครับ International LT ครับ หน้าตาเป็นงี้ <laughs> เป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กของ
พี่ผ่านนะครับ
International
พี่ออกผ่านนะครับ
หน้ามนมน
เหมือนจะชน เหมือนจะชน นี่
แล้วฝนก็ไม่ตกอีกแล้ว
User มีเสียงแจ้งเตือนด้วยหรอครับ
เสียงแจ้งเตือน เอ๊ะมีเปล่าวะคันนี้ ไม่น่ามีนะ
ชิดซ้ายไอ้ชิดขวาไว้เลยพี่
คันนี้น่าจะเป็น คัน
ชิดขวาขวาไว้เลย
ไม่ได้ใหม่มาก
ขวาไว้เลยชิดขวาไว้เลย
User มี
มีเหรออ้าว มีไหม เดี๋ยวเราลองดูว่าเวลารถมันสวนเรามานะจะรถแซงเราจะขึ้นเปล่า เดี๋ยวพอรถสวนมาเราก็จะเปิดไฟเลี้ยวใส่มันนะดูว่ามีเสียงไหม
User เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยิน
โอ้
ซ้ายนะครับออกซ้ายนะ
สุดยอด แต่คันนี้ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ แต่มันออกตัวดี
เพิ่งมาขับครั้งแรกเนี่ยผม
มีใครหลงขบวนไหมครับ
ขวาขี่ช้า ขวาขี่ช้านะ
จับคอจับไหล่คันหน้าไว้
มีไข่ตุ๋นแล้วก็ใครอ่ะ
ไม่รู้
นะ
เดี๋ยวไม่
ที่วิ่งไปอีกแถบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่นิดนึงมันต้องชิดขวาไว้ ขวา ขวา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  ออกขวานะจ๊ะ ขวานะจ๊ะออกขวานะจ๊ะ
โอ้โหโคตรดังอ่ะเตือนแบบตึ้ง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 
อะไรมีเสียงใช่ไหม
เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะได้เจอกันข้างหน้าแหละตรงทางออก
แล้วก็เลี้ยวขวา
เพราะผมมานอน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เบรกแทบไม่ทัน
วิ่ง55นะพี่
น้ำมันเครื่องโอเควิ่ง55
ใช่ครับ
55 ไมล์ นี่เรียบร้อยลอดตู้ไปหนึ่งรอบ
อันนี้เราใส่มอดรถเยอะอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปไหนหมดแล้วรถ
มันโอ้โหพี่ตีไหนแล้วเนี่ย ตี 5แล้วพี่เอ้ย
ตี 5ครับ
ทำงานเช้าไงพี่
เราจะขี่ออกมาได้พี่ เดี๋ยวรอพี่ข้างหลังอยู่รอพี่ก่อน มายังพี่มายัง รอพี่
ข้างบนบอกว่าอะไร ระวังสัตว์อีกแล้ว ระวังสัตว์ป่า
ไอ้ตรงที่ซ่อมรถนี่เราจะนอนไงพี่
มันจะมีที่จอดมันจะมีที่จอดนอนอยู่ ต้องดูดี ตรงยาวนะครับตรงยาวเลย
งั้นผมขอนอนตรงศูนย์รถนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยขับตาม ไม่ไหวละ จะล่วงอย่างเดียวเลยในเกมอะ จู่ๆก็วูบจู่ๆก็วูบเนี่ย
User รถพี่วิ่งได้เท่าไหร่
โอ้คันนี้เหรอ
ข้างหน้าไม่มีที่จอดนอนเลยนะตรงยาวเลยปั๊มน้ำมันก็ไม่มีปั๊มน้ำมันก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
คันนี้น่าจะประมาณ 90 กว่า อ้าว
ตรงยาวเลยครับตรงยาวเลย
มีเซเว่นไหมข้างหน้า
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เซ
เออ
เว่นอีเลเว่น
มันเป็นทางหลักไงทางหลักไม่ค่อยมีอะไร เฮ้ยข้างหน้ามัน เดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวา ทางออกอีกแล้ว ขับรถก็ตีนว่ะ
ทางหลวงชนบท แต่อันนี้วิ่งแบบตามความเร็วไง ก็เลยแบบช้าหน่อย
เท่าไหร่วิ่งความเร็วอะ
ช้า
55พี่
ช้าหน่อยแต่ชัดเจนไงพี่
ผมวิ่งมา 60เนี่ยตอนเนี้ยตามตูดเนี่ย
55ไมล์
อ๋อ คันหน้าเป็น 55ไง
55 จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเราแบบเราไม่ทันแล้วก็เหยียบมาก่อนให้เข้าขบวน
ใช่เหยียบมาขึ้นใช่
เพราะมันจะเป็นมาช้าหน่อยแต่ชัดเจน
แล้วกด cruise control ลดลงไปทีละหน่อยให้มันล็อกเบรกด้วย cruise control
อยู่เลนดีไว้นะครับเลนกลางไว้นะครับ เลนกลาง ไว้
cruise control เวลาใช้เบรกมันจะดังครืดครืดครืด
อุ้ยหลับ
เบอร์สองเบอร์สามครับเบอร์สามเป็นไงบ้างครับ คุณโคโค่เบอร์สามเป็นไงบ้างครับ เช็คอาการ
จะหลับแล้วครับ
อ๋อ เบอร์สี่ใครครับเบอร์สี่
คุณนนท์ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างเบอร์สี่
ปกติครับ
ปกติ เบอร์ห้าเบอร์ห้าใคร
คุณ
โอ้
เบอร์ห้าหลับ
โอไหม
เหนื่อย
คุณโออ่ะ
เบอร์ห้าหลับ
ครับผมยังอยู่พี่ยังไม่หลับ
รอดไหม
เขาบอกแล้วว่าเวลาวิ่งรถบรรทุกก็นอนให้เพียงพอเตรียมความพร้อม
ขอโทษ
เล่นเลนกลางครับไป ไหนไม่รู้
โอ้ยสว่างแล้วสบายแล้ว
โอ้
เออว่ะ
ไอ้ขโมย
ใช่ ติดติดเลย เซ็นเซอร์ขึ้น
เบรกครับเบรกอื้อข้างหน้า
ชิดขวานะครับ ชิดขวานะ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 ครับชิดขวานะ
ชิดขวาชิดขวาโอเค
อ่า
เพิ่งออกมาจากศูนย์นิดเดียวเองหลับ แล้วชน
แต่ตัวระวังเด้อโอ้ยช้าเด้อ
ขวาเลยครับชิดขวาเลย
ชิดขวาเลี้ยวขวา
มาเลยนะครับ
ถูกใช่ไหมถูกขวานะ
เดี๋ยวค่อยๆลึก ใช่ครับใช่
ไป ตอนนี้เรา ให้คนข้างหน้ามองให้
ต้องครับ
เอ้า
มีหน้าที่ขับตามอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ขับไม่ให้ชนคันหน้า
กดหลับมันก็ไม่หลับ
มีหน้าที่เดียว
อ้าวแม่งหลับตามอีก
แล้วก็ออกไปเลนกลางครับพี่
ยอดจริงๆ
เลนกลางครับเรียบร้อย
แวบดูคันหลังเลยโล่งเลย
ใช่ เดี๋ยวข้างหน้าดูปั๊มให้นะครับ ไม่มีปั๊มเลยพี่มีที่จอดนอนอยู่หลักที่80ได้อยู่
อ๋อ
หลักที่80ไม่ไกลครับพี่ประมาณสักผมกะไว้เลยสัก10กว่าไมล์20ไมล์อะตีไปเลย10ไมล์
เดี๋ยวมันจะเจอนั่นน่ะเจอไอ้ปั๊มเดิมอ่ะไอ้ทักกี้อ่ะ ไอ้ปั๊มเดิมมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ชัวร์มันจะมีแค่ปั๊มเดียว <laughs> นั่นแหละ
อืมใช่ปั๊มนั้นแหละปั๊มเดียว
แล้วก่อนไอ้หลักไอ้เส้นที่80มีที่ ด่านชั่งด้วยพี่ชั่งน้ำหนัก มีด่านชั่งน้ำหนักด้วยครับ
อ๋อ
โอ้ยขึ้นเนิน ไม่รอดนะรถ
แต่ข้างหน้าคือ
กด
มีที่จอดนอนพี่แต่ไม่มีปั๊มนะ แต่มีที่จอดนอน
ผมต้องการ
อืม
ที่นอนมากเลยตอนนี้อยากได้เตียงอุ่น
รอสักครู่ครับ ประมาณใกล้ถึงแล้วครับนี่ขึ้นเนินไปแล้วก็ลงโนนเอ้ยลงเนิน
ตั้งรอบเป็น15ไว้ฮะ15จะได้มีแรง
วายาเคเคเควันนี้คนเยอะดี
ใช่ วันนี้น่าจะกี่คนหกคน
โอ้โอ้
เจ็ดไม่ใช่เหรอ
วิ่งได้ วิ่งได้ประมาณวิ่งได้ประมาณ25
เจ็ดคนเลยเหรอ
ไมล์เอ้ย30 ไมล์ต่อชั่วโมง
เออ
อันนี้พี่อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้ออกจากตรงนี้เลย
เออ
เฮ้ยจะชนเหรอ
คุณปิดเบรกทำไมอะ
ไม่ได้เบรก ข้างหน้าเบรกอยู่เนี่ย <laughs> ดูความเร็วข้างหน้า
ไล่ ไหล
ข้างหน้าไม่ได้เบรกพี่ ข้างหน้าไม่ได้เบรกนะผมไม่ได้เบรกนะ แต่ผม
ดู
มันเหมือนแบบ
อันนี้พี่จะไปนอน
เบอร์สามแซงกันนะ
รถวิ่งถอยหลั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 งอ่ะ
ไม่รถผมมันใน 80 ซี
ไม่ต้องพูดรถเราก็เหมือนกัน
รถผม80 ซี
จริงเหรอ
ใช่
เออ เป็นกันทุกคน
หนุ่ม
เออแปลกๆเว้ย
เป็นกันทุกคนพี่
พี่ใกล้ถึงแล้วผมยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย
อ้าวไม่ออกมาละ
ไปยังไง
โอ้เหยียบไม่ค่อยขึ้นเลยนะเนี่ยขึ้นเขานี่เหนื่อยฮะ
พี่เขากำลัง
อาการหนัก
อันนั้นคือเขา
วะพี่
จะนำขบวนหรือเปล่าคันข้างๆผมเนี่ย
เอ้าเอ้า
คันด้านซ้ายเนี่ย
อะไร
ด้านซ้ายนี่มี
ไปนอนเตียง
อ๋อนอนเตียงข้างหน้านี่พี่ไม่ไกล
ไปหลับในแล้ว
มา หลักที่80นี่ข้างหน้าเรามีครับมีเตียงอยู่
ตรงพักขี้น้ำมันขึ้นเขาใช่ป่ะตรงที่พี่อยู่กันตอนเนี้ย
ใช่พี่ใช่ใช่
เออขึ้นเขา
ชิดขวาไว้นะครับ
ไปสุดแรงจัด
เขาก็
ขวาไว้นะครับ
เลี้ยงรอบให้อยู่15-20อ่ะกำลังแรง
ชิดขวาไว้ครับชิดขวา
ขวาผ่านตลอด
ไกลอย่างไอ้ที่นอนที่เดิมใช่ไหม
เออใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่ที่เดิมเลย
แม่งคือมันมีที่เดียวอ่ะมันไม่นอนไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
มา ห้าห้าโมง
ใช่
รถจอด
<laughs> โดดโดดที่เดียวด้วย
ติดรถ เฮียละ
เหมือนทำกับดักให้คนต้องไปนอน
ออกแล้วได้กู
แล้วคุณโคโค่มี GPS อ่ะเนี่ย วิ่งนำเฉย
มีเขา
เออ
เฮ้ยเขาต้องเลี้ยวขวาคุณโคโค่ใช่ไหม
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเขา
ไปไหนคุณโคโค่
ดำเขาดำ
เขาต้องเลี้ยวขวาไม่ใช่เลย
เขาชน ไม่ใช่พี่ตรงตรงนี้ถูกหรือเปล่า
อ๋อ
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เบรกเด้อเบรกเด้อ
โอเค
ข้างหน้ารถ
เบรกเด้อ
ข้างล่างข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
ชนกันนะ
เบรกเด้อเบรกเด้อ
สักครู่สักครู่สักครู่
ไปสุดเลย
รถชนกันนะด้านบนอ่ะ
อ๋อพี่โคโค่เขาเล่นพิษเราพี่
ทำไม
เขาทิ้งพิษไว้ให้เรา
โอ้
มาเหตุการณ์ปกติเมื่อกี้เขาหลับในแล้วเขา ชนรถอื่น
หลับในเฉย
เออ
ไอ้ศูนย์เอา
เออ อ้าวแล้วเราเลี้ยวขวากันลงมาทำไมวะ
เออ
<laughs> เลี้ยวลงกันมาทำไมผมหลับในลงไปนะไม่ใช่ว่าผมเลี้ยวขวาลงไปนะ
อะไร
ตามต้นมาไม่รู้
เออโถ
เอาผมตามพี่โคโค่มา
ไม่ผู้นำอ่ะคนนำอ่ะคนนำพาลงมาไหม
เออ
ไม่ผมตามพี่โคโค่มา
ผมหลับในนะไม่ใช่ผมนำลงไปนะ
ผมก็นึกว่าจะแวะปั๊มอะไร
เออนี
นี่แวะนี่แวะนี่แวะที่นอน่
ก็คิดว่าจะเข้าปั๊มหรือจะอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่พี่โทษทีขอโทษสังคมว่าขอโทษ
เอาแล้วถึงแล้วดอนเนอร์ดอนเนอร์นี่ตรงนี้ ดอนเนอร์
โอ้ยได้นอนสักที
โอ้เบรกครับเบรกครับ
เดี๋ยวพี่มันติดพ่วง AI ติดพ่วง AI ติดพ่วงไม่ได้
ทำไมรถแน่นวะข้างใน
AI ติดพ่วงพี่โคโค่
อ้าวเออคุณโคโค่ต้องขยับขึ้นหน่อยนึง
ไปได้ไหม AI โอเค
ตอนนั้นเคยเจอ AI อ่ะแม่งมาเสียบท้ายแล้วแม่งกดแต่ด้วยนะมันจะไป
<laughs>
โคตรโหดเลย แต่ยังมีต้องเยอะแยะต่อคิวแล้วกดแต่ โอ้เฮ้ยคุณนนท์ต้องโชว์แหละนอนในนั่นอ่ะนอนเตียงแคบอ่ะ นอนเหลี่ยม
ไหนอ่ะ
ไอเตียงที่มันอยู่ระหว่างกลางอ่ะ เห็นไหม
อยู่ไหนอ่ะอ๋อ นี่ไง ใครสนเขาได้ แล้วทำไมคันนี้เขาห่างเหิงอะไรของเขาเนี่ย
อ่ะ <laughs> หรือว่าขอโทษครับขอโทษ
โคตรล้ำ
อ่า ห่างยาวครับพี่
เสียตุนขอถ่ายรูปสวยๆเด้อ
พอนอนไหมพี่
เพลงขึ้นอีกแล้ว
พอจอดนะพี่
ไปขึ้นอีกอ่ะ
ลูกค้านี่ก็
ข้าง
เปิดเพลง
หน้าว่างเหรอพี่
ข้างหน้าผมว่างคันหนึ่ง
โอเค
ข้างหน้าสุดอะว่าง
เอาไปไหนผู้นำ
ไปหนึ่งพี่ ลุกติด
ง้อไข่ตุ๋นเสียบได้อะเนี่ยโคตรโหด
โคตรเท่อะโคตรตึงโคตรอันตราย
เมื่อกี้เสียบกลางเลยใช่ไหม
อุ้ย
ต้นไม่รอดแล้วเนี่ย
รอพี่รอ
ปาด
ไม่
ได้รอ
หางว่ะ
ต้องไปต้องวนแล้วมาเสียบใหม่
เออ
ใช่ ไม่เป็นไรผมนอนแล้ว
นั่นน่ะวนวนขวาเลยอ่ะ
ผมนอนไปแล้วผมนอนไปแล้วรอได้
อยากได้งานที่มันมีสามพ่วงอ่ะ มีไหมรัฐไหนมีไหม
นะ
งานกระดาษวะพี่
เออเออใช่ไหม
เอออยากได้ตู้สามพ่วงอ่ะ
แบบงานที่เราวิ่งกัน ยาวๆอ่ะ
EF มีไหม
ตอนนั้นเห็นฟาริสรับมาได้ดีกว่างานสามพ่วง
EF น่าจะมีนะ
แต่ไม่เอาผ่านทางเนี้ยขี้เกียจมาจอดตรงเนี้ย
อ่ะ เออ
อืมโคตรแคบเลย
ใช่
ผมยังไม่ถึงตักไอยผมยังไม่ถึงเลยเนี่ยมาได้ครึ่งทางเลย
คือถ้าวิ่งเส้นเนี้ยก็ต้องจอดตรงนี้อย่างเดียวนะไม่มีที่อื่นแหละแม่งล็อก
ใช่
ใช่
วา
ไม่มีเลยพี่ไม่มี ผมดูจากเส้นทางก็คือ ไม่มี ไม่ใกล้ถึง
ผมบอกเด้อ คุณการ์ตูนถ่ายรูปเสร็จบีบแต่สองครั้งนะอ๋อบีบแต่แบบ
งอ
กระพริบไฟก็ได้หรือบีบแต่ก็ได้นะถ้าถ่ายรูปเสร็จนะ ถ้าได้ยินเสียงผมนะ
อ๋อ
ต้นวนได้ไหมน่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมรอผมจอดรอพวกพี่อยู่
นี่ผมกำลังขึ้น
ผมนอนแล้วผมนอนเรียบร้อยผมนอนตรงนี้ได้เลยนะ
ถ้าคุณไก่ตุ๋นถ่ายรูปเสร็จ บีบแต่หรือว่ากระพริบไฟได้นะครับ
คอนวอยนี่มันแบบมีกฎโหวตไหม
ไม่เชื่อครับขี้โม้
กฎแบบโหวตคนออกอ่ะ
ฮะ
อย่าให้มีนะ
มีไหม ไม่ <laughs> ไม่มีอ่ะ
ไปบทพี่วีดออก
เห็นบางเกมมันมีแบบโหวตไงให้แบบคนโหวต
คืออะไรขับไม่ดีอ่ะเลยโหดออก
เออแบบเล่นไม่ดีโดนโหวตอะไรเงี้ย
โอ้โห เอาจอดนานพักกันนานยังครับ
ตรงนั้น เป็น
เพลงขึ้นแล้วครับ
ก็ไปดิบุญนำอ่ะ
เอ้าผมก็รออยู่เนี่ย ก็ไม่บอกผม
แล้วใครนำอ่ะ
ผมนำเนี่ย
ถ่ายรูปยัง
อ่ะก็เอาไปดิ
เอาไป
อ้าวใครตุนไทยเสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่มีการตอบรับ
เอาไปไป
น่าจะเสร็จแล้วแหละ
แตกมาหนึ่ง
อ่ะบีบแต่แล้ว
น่าโอเคเสร็จแล้ว
เออ
<laughs>
<laughs> ไป
กดแต่นี่คือแบบอุ้ย
ไม่ผมบอกแกไง
อะไรวะ AI ชนได้ไงอะ โอ้โห
ไอ้ไข่โต
เอาได้เลยครับ เลยหรือเปล่า AI หรือเปล่า
AI
AI ไม่ให้เว้ย AI ไม่ให้
เฮ้ยผม
เออ เราจะใส่ AI เลย
ต้องปิด GPS ออก
ดูแล้วนะ
อ่ะ ผมว่ารถคันข้างๆนี่รถไข่ตุ๋น บีบแต่ทำไมไข่ตุ๋นไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยรถมันจอด
อ่ะ 55 ไมล์นะครับเหยียบมา5
AI จอดซ้ายคันหนึ่งนะระวัง
อันนี้พี่กำลังจะไปรับงานใหม่เหรอ
เดี๋ยวเราไปส่งงานใกล้ๆครับอีกประมาณ22 ไมล์ถึง
อ๋ออ๋อพี่นอนกันที่ปั๊มนี่ผมกำลังจะมาถึงละผมรู้ว่าพี่ส่งละ
ไม่ได้นอนที่ปั๊มครับนอนที่จอดรถ
เออใช่ เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ยรถโคตรเยอะ
ทางลงเนินนะพี่ทางลงเนินนะ ไหวไหลเลย
ทางลงเนิน
เอ้ยผมเห็นป้ายร่วง ทางลง คันข้างหลังผมว่าขับเข้าเส้นนะครับไปขับอะไรไหลทางครับ
อืม
เข้าเส้น
เออออกขวานะครับ ชะลอนะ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 วงเวียนนะวงเวียนนะวงเวียนนะ ชะลอนะชะลอนะ
ถึงแล้วเหรอพี่
จะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
เข้าวงเวียน
โอ้แม่ง6 คูณ 8ไอ้8 คูณ 4แม่ง เลี้ยวยากจังวะ
เฮ้ยไอ้มัสแตงนี่อะไรเนี่ย แม่งขับปาดไปปาดมา เฮ้ย
ขวาไว้นะครับขวาไว้นะเราต้องเลี้ยวขวา ขวาไม่ผ่านตลอดครับเส้นนี้
เฮ้ย
ไอ้เส้นนี้ผ่าน
โม
เอขวาผ่านตลอด
เก่ง โอ้
รออยู่รออยู่
เกือบตกเกือบได้ไปใหม่ อยู่ดีๆ AI มันก็ปาดออกมาแล้วก็ลูดผมเกือบลงข้างทางไอ้นี่ก็จอด ผมมาแล้ว
ขวาผ่านตลอด ขวาผ่านตลอดนะขวาผ่านตลอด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 
มาด้วยความเร็ว 100ไมล์ ใช่ไหมครับคุณข้างหน้าผมว่าใช่ รถติดติดนี้ คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่
แล้วจ้า
ๆนี่ไง
โอ้จอดได้แค่นี้พ่วงยาวเกิน
โอ้ไม่น่าบีบแต่เลย AI แม่งพุ่งเลยชนเลยโดน AI ชน
อ่ะเราถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
แขนแขนไอโตโยต้าคันนี้แขน
จอดยาวไม่ได้ครับจอดถอยหลังไม่ได้นะจอดได้แค่ จอดได้แต่ความยาว
วอจอดแปะเลยเออ
ใช่
โอ้มี shop ด้วยนะ
ขวาผ่านตลอดนะครับ
V by Go โหนี่ เรารับซื้อทองเหรอ
จอดรอ
นี่ไงทรัคกี้เอ้าเอ้าหยุดทำไมอ่ะ หยุดก็โดนชนดิน้อง
เอาทีละคนครับทีละคนครับทีละคนครับ
อะไรอ่ะไอ้คุณโรเล็ตนี่อะไรอ่ะ
เอาก่อนครับรอ
ชนหมดไม่สน
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเขา roleplay นี่อันนี้โลให้ roleplay กู Roblox ดีกว่า โอ้โห
ต้องบอก
ชอบเลยโรบอก สนุก
ให้ผม roleplay ผม Roblox ดีกว่าพี่โคโค่บอก
เขาไม่บอกนะว่า roleplay
เออเนี่ยเขาตามตูดกันอยู่พี่แต่พี่แบบขี่เข้ามาเลย
บอกช้าเนาะ
เฮ้ยเบรก
เอาไง ก่อน
วุ่นวายใช่ไหม
เอาละ
180 ไมล์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกียร์จะพังแล้ว
ทีพักกระปุง
อันนี้มันวนได้แบบวะเนี่ย
เคนเวิร์ก
เอาไปครับไปครับ
อ้าวทางตันเหรอ โอ้โห
เวิร์ก
อ๋อไข่ตุ๋นมาจอดข้างในว่าเป็นพ่วงเดี่ยวไง สุดยอด
อุ้ย มาจุบกับกำแพงได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวผมลองซื้อพ่วง
ผมคิดว่าอีกไม่นานน้ำมันรถผมหมดแน่เลย
ยาว ก็ลองดู
อันนี้พี่จะถ่ายรูปกันตรงไหนเหรอดูไม่ถาม
ไม่
รับงานเลยครับรับงานเลยลองขอด่วน รับยังครับรับยังครับ
อยากได้ซีรีส์ยาวๆใช่ไหมพี่
เนี่ยกำลังหาซื้อพ่วงอยู่แป๊บนึง
เอากี่ตอนครับสองตอนสองตอนยาวหรือ